จะไปดูในรายละเอียดที่ ลึกกว่านั้นนะครับก็คือขนาดของแรงว่าการดึงดูดนี้จะมากนะครับแรงดึงดูดจะมากหรือแรงดึงดูดจะน้อยขึ้นกับปัจจัยอะไรบ้าง เรื่องนี้ก็อยู่ในเรื่องนะครับแรงระหว่างประจุและกฎของคูลอมนะครับ คูลอมนะครับ torsion balance นะครับหรือว่า เครื่องวัดแรงบิดของคูลอมนะครับน้องๆดูรูปก็ได้นะครับ ตัวเครื่องจริงๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือมีลวดนะครับห้อยลงมานะครับ มาต่อกับคานนะครับอันนี้คือรูปขยายดูโครงสร้างข้างในนะครับ คานนะครับตรงนี้ นะครับก็จะมีลูกกลม A แล้วก็ B นะครับอยู่ที่คานนะครับแล้วก็มีลูกกลม D นะครับซึ่งก็จะต่อกับ ต่อสายไฟขึ้นมาด้านบนนะครับ D นี้ก็คือเหมือนเป็นประจุล่อนั่นเองนะครับ คราวนี้ การใช้เครื่องนี้นะครับก็คือนะครับเราจะทำให้วัตถุอาจจะ D และ A มีประจุนะครับแล้วก็ดู นะครับพอมันมีประจุมันก็จะเกิดแรงดูดหรือแรงผลักกันถูกไหมครับมันจะทำให้ สมมติเกิดแรงผลักนะครับ มันจะทำให้ เส้นลวดเนี่ยบิด แล้วเราก็สามารถอ่านได้ว่ามันบิดมากหรือบิดน้อยแล้วเปลี่ยนการบิดนั้นเป็นแรงนะครับเราก็จะรู้ว่าแรงนั้นมากหรือน้อยนะครับครูลอมพบว่าอะไรนะครับพบว่า จากการทดลองเนี่ย นะครับขนาดของแรงระหว่างประจุไฟฟ้าขึ้นกับตัวแปรสองตัวนะครับก็คือหนึ่ง ผลคูณของประจุนะครับ มีประจุสองอันใช่ไหมครับยิ่งประจุสองตัวนี้มีค่ามากผลคูณของมันมีค่ามากแรงก็จะมากด้วย เช่นถ้าผลคูณเป็นสองเท่าแรงก็จะเป็นสองเท่านะครับกับอย่างที่สองคือระยะทางยิ่งประจุอยู่ห่างกันเท่าไหร่นะครับแรงก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้นนะครับ คุณลองพบว่านะครับขนาดของแรง แปรผันตรง นะครับกับผลคูณของประจุและแปรผกผันกับรัศมียกกำลังสองพอมาเขียนรวมนะครับเราก็จะได้ว่า แรงแปรผันตรงนะครับกับ คิว หนึ่ง คิว สอง ก็คือผลคูณของประจุทั้งสองตัวหารด้วยระยะห่างระหว่างประจุยกกำลังสองนะครับ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนเครื่องหมายแปรผันตรงนะครับให้กลายเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะครับก็ทำได้โดยการเพิ่มค่าคงที่ค่าหนึ่งเข้าไปก็คือค่า k นะครับ ค่า k นะครับมิจะเรียกว่านะครับ ค่าคงที่ของการแปรผันนะครับ ก็คือมีค่าเท่ากับนะครับ แปดจุดเก้าแปดเจ็ดหก คูณ สิบ กำลังเก้านะครับ นิวตันนะครับตารางเมตรต่อคูลอมยกกำลังสองนะครับก็คือค่า k ค่าคงที่นะครับ พูดง่ายๆอย่างหนึ่งนะครับถ้าน้องๆรู้ขนาดของ ประจุนั้นและรู้ ระยะห่างระหว่างประจุนะครับน้องๆสามารถคำนวณแรงออกมาได้เลย นะครับแล้วลอง มาดู ตัวอย่างครับ บอกว่านะครับ นะครับมีลูกสองลูก หนึ่ง กลาง อยู่หนึ่งเมตร นะครับ อยู่หนึ่งเมตร พอดีนะครับ ขนาดของประจุแต่ละลูกก็คือหนึ่งไมโครคูลอมนะครับก็คือหนึ่งคูณสิบกำลังลบหกนะครับไมโครคือสิบยกกำลังลบหก ยังไม่บอกทิศทางแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ได้ระบุว่าประจุเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบขนาดของแรงก็เท่าเดิมนะครับทิศทางจะเปลี่ยนแค่นั้นเอง จริงๆข้อนี้ง่ายมากครับใช้กฎของคูลอมได้เลยนะครับก็คือ แรงนะครับขนาดของแรงเท่ากับ ค่า K คิว หนึ่ง คิว สอง หารด้วย R กำลังสองครับ อาจารย์ให้ตัวนี้เป็น คิว หนึ่ง แล้วกัน ตัวนี้เป็น คิว สอง นะครับอ่าเขียนชัดๆไปก่อนหนึ่ง สองโอเคนะครับ K นะครับใช้ค่าประมาณเก้าคูณสิบยกกำลังเก้านะครับนิวตัน เมตรกำลังสองนะครับต่อคูลอมกำลังสองนะครับแล้วคูณด้วย คิว หนึ่ง นะครับ คิว หนึ่ง และ คิว สอง นะครับ คิว หนึ่ง ก็คือหนึ่งคูณสิบกำลังลบหกนะครับคูลอมแล้วก็คูณหนึ่งคูณ สิบยกกำลังลบหกคูลอมนะครับก็คือประจุ นี้กับตัวนี้นะครับหารด้วย ระยะห่างระหว่างประจุนะครับก็คือหนึ่งเมตร ยกกำลังสองนะครับหน่วยเมตรก็จะตัดไปนะครับเช่นเดียวกับหน่วยคูลอมก็จะตัดไปนะครับเพราะนั้นหน่วยสุดท้ายที่เหลือนะครับก็คือหน่วยของแรงเป็นนิวตันนะครับอ่าก็ลองคำนวณดูนะครับ สิบกำลังลบหกกับสิบกำลังลบหกนะครับก็เป็นสิบกำลังลบสิบสองนะครับลบสิบสองกับบวกเก้านะครับก็จะเหลือ เก้าคูณสิบยกกำลังนะครับ ลบสาม นิวตัน นะครับ นี่คือตัวอย่างในการคำนวณนะครับ ก็จะเห็นว่าคำนวณได้ ง่ายๆนะครับก็คือรู้ขนาดของประจุนะครับว่ามีมากหรือน้อยของ คิว หนึ่ง และ คิว สอง แล้วก็รู้ระยะห่าง ก็คำนวณได้แล้วนะครับ อันนี้เขียนให้ชัดอีกทีนึงครับก็คือหนึ่งเมตรยกกำลังสองอย่างนี้นะครับ คราวนี้แรงนะครับ จะเป็นแรงดูดหรือแรงผลักนะครับให้ดูนะครับว่าประจุเป็นชนิดเดียวกันหรือเปล่านะครับจะยกตัวอย่างถ้าโจทย์ข้อเมื่อกี้ประจุทั้งสองอันนั้นเป็นบวกแล้วก็บวกนะครับมันก็จะผลัก แรงก็จะมีรูปในลักษณะนี้นะครับก็คือประจุชนิดเดียวกันจะผลักกันแต่ถ้ามันเป็นประจุตรงข้ามมีกรณีเดียวคือเป็นบวกกับเป็นลบนะครับ มันก็จะเกิดแรงดึงดูดนะครับเวกเตอร์ของแรงก็จะชี้นะครับเข้าหากันลักษณะนี้นะครับ ลองมาดูนะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างนี้เขาบอกว่านะครับเมื่อวางลูกพิษ มีประจุห่างกันสิบเซนติเมตรปรากฏว่ามีแรงกระทำต่อกันนะครับสิบกำลังลบหกนิวตันนะครับถ้าวางลูกพิษทั้งสองห่างกันสองเซนติเมตรจะมีแรงกระทำระหว่างกันเท่าใดนะครับอันนี้คือสิบกำลัง ลบหกนะครับจะเขียนให้ชัดๆแล้วกันนะครับนิวตัน โจทย์ไม่ได้บอกอะไรมาเลยนะครับโจทย์บอกขนาดของแรงมาเท่านั้นเองนะครับ เขียนยังไงนะครับจะสมมุตินะครับว่าถ้าระยะห่างสิบนะครับ ถ้าระยะสิบเซนติเมตรนะครับ ให้ขนาดของแรงนะครับเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับซึ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่าคือสิบกำลังลบหกนิวตันนะครับ ถ้า สอง จุดศูนย์ เซนติเมตรนะครับ มันก็คือ เอฟ สอง ที่เราต้องการหาว่ามีกี่นิวตันปกติกฎของคูลอมนะครับถ้ารู้ คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ R หาได้แต่กรณีนี้เราไม่รู้นะครับแต่เราสามารถลองเขียนดูก่อนได้นะครับเดี๋ยวจะจะลองเขียนลักษณะนี้นะครับสำหรับ เอฟ หนึ่ง เท่ากับ K คิว หนึ่ง คิว สอง ใช่ไหมครับส่วนนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับยกกำลังสอง ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรยกกำลังสองไม่ต้องเขียนหน่วยก็ได้นะครับลักษณะนี้อาจจะใช้หน่วยเป็นเมตรนะครับ เท่ากับสิบกำลังลบหก นิวตันนะครับอันนี้คือให้เป็นสมการที่หนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ติดตัวที่เราไม่รู้ไว้ไม่มีปัญหานะครับ คราวนี้ลองเขียน เอฟ สอง ดูบ้างนะครับ เอฟ สอง เท่ากับนะครับ K คิว หนึ่ง คิว สอง เหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นระบบเดียวกันขนาดของประจุ คิว หนึ่ง คิว สอง เท่ากัน หารด้วยนะครับ ระยะห่างสองเซนติเมตรก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ยกกำลังสอง อันนี้ไม่รู้นะครับให้เป็น x นิวตัน อันนี้เป็นสมการที่สองนะครับ เพื่อจะแก้หาค่านะครับ ตัวนี้ออกมาสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือ ต้องกำจัดตัวแปร k คิว หนึ่ง คิว สอง ทิ้งไปให้หมดนะครับน้องๆลองดูนะครับวิธีที่ง่ายที่สุดในการกำจัดก็คือจับมันหารกันนะครับเพราะนั้นอาจารย์จะเขียนว่านะครับ อาจารย์จะเอา เอฟ สอง นะครับ หารด้วย เอฟ หนึ่ง นะครับ เอา เอฟ สอง นะครับ หารด้วย เอฟ หนึ่ง สิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือ เอฟ สอง นะครับ เอาก้อนนี้มาก่อน K คิว หนึ่ง คิว สอง นะครับ ส่วน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ หารด้วย K คิว หนึ่ง คิว สอง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่ะ เห็นไหม แค่นี้มันตัดกันได้หมดแล้วนะครับ พอตัดกันแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้ก็คือ นะครับ เอฟ สอง ต่อ เอฟ หนึ่ง นะครับ ก็เท่ากับ อันนี้มันอยู่เป็นตัวส่วนใช่ไหมครับ เรากลับเศษเป็นส่วน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หาร ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ อ่า ลักษณะนี้นะครับ ก็คือจะเท่ากับนะครับ ยี่สิบห้า นะครับ แสดงว่าอะไร เอฟ สอง นะครับ มีค่ามากกว่า เอฟ หนึ่ง ยี่สิบห้า เท่านะครับ หรือเขียนง่ายๆก็คืออาจารย์ย้าย เอฟ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ไปไว้ฝั่ง ยี่สิบห้า อาจารย์จะได้ว่า เอฟ สอง นะครับ เท่ากับ ยี่สิบห้า เอฟ หนึ่ง นั่นเองนะครับ แค่นี้เองนะครับ ถามว่าคำตอบ make sense ไหมนะครับ ก็ต้องไปดูนะครับที่คำถามนะครับ เขาบอกว่า สิบ เซนมีแรงเท่านี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้า สอง เซนระยะมันใกล้ลงแรงต้องมากขึ้น ก็โอเค make sense เพราะว่า เอฟ สอง เป็น ยี่สิบห้า เท่าของ เอฟ หนึ่ง นะครับ เท่าไหร่นะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า เท่าของ เอฟ หนึ่ง ก็คือ สิบ ยกกำลังลบหก นิวตันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือ สองจุดห้า คูณนะครับ สิบ ยกกำลังลบห้า นิวตันนะครับ ก็คือคำตอบ เท่านี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างการคำนวณโดยใช้กฎของคูลอมนะครับ ไม่ไม่ยากจนเกินไปนะครับ คราวนี้สมมุตินะครับว่ามีจุดประจุหลายจุดล่ะนะครับ จะยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเรามีนะครับ A นะครับ B แล้วก็ C ลักษณะนี้นะครับ แล้วอาจารย์ถามว่าที่ตำแหน่ง B นี้นะครับ จะมีแรงรับเท่าไหร่นะครับ อ่าทำยังไงนะครับ ง่ายๆนะครับ อาจารย์ก็แค่จะสมมุติละกันสมมุติประจุขึ้นมาเลยจะได้ง่ายนะครับ สมมุติว่าตรงนี้เป็นประจุบวก เป็นบวกหมดเลยแล้วกันนะครับ แรงระหว่าง A กับ B นะครับ อาจารย์ขอแทนด้วย F D A ก็คือ F ของ B นะครับ F ของ B นะครับที่ส่งมาจาก A นะครับ มันเป็นแรงผลักใช่ไหมครับมันก็จะมีเวกเตอร์ไปทิศทางนี้อันนี้ก็คือ F B C นะครับเห็นไหม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้น ง่ายๆครับน้องๆถ้ามีประจุหลายประจุที่ส่งอิทธิพล น้องๆก็แค่รวมแรงลัพธ์ออกมาเท่านั้นเอง หรือเขียนงี้เอา F B C มาไว้ตรงนี้นะครับคือเอาไอ้ตัวเนี้ย มาใส่ตรงนี้ เนี่ยครับแรงลัพธ์ก็คือ แนวนี้นะครับ ก็คือ ซิกมา F นี่คือคำตอบที่เราต้องการหานะครับ แค่นี้เองนะครับลองมาดูตัวอย่างดีกว่านะครับเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ โจทย์นะครับบอกว่า นะครับ ที่แต่ละมุม ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ ศูนย์จุดสอง เมตรมีจุดประจุขนาด หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบแปดคูลอมนะครับอันนี้ สิบกำลังลบแปด นะครับคูลอม จงหาขนาดของแรงที่กระทำต่อจุดประจุแต่ละจุดประจุนะครับทำยังไงนะครับเริ่มต้นเลยวาดรูปก่อนนะครับว่าโจทย์ข้อนี้ มีรูปร่างเข้ามาเกี่ยวข้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านละ ศูนย์จุดสอง เมตร มีจุดประจุก็ต้องมีสี่จุดนะครับ จารย์แทนด้วย A B C นะครับแล้วก็ D แบบนี้นะครับ A B C D ระยะห่างก็คือเท่ากันหมดนะครับ ศูนย์จุดสอง เมตร ลักษณะนี้นะครับ และทุกตัวเลยมีจุดประจุขนาด หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบแปด คูลอมป์ครับ อันนี้โจทย์ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นบวกหรือลบแต่จริงๆถ้าเราดูเราก็จะเห็นค่าบวก เพราะนั้นมันก็เป็นประจุครับถ้าเป็นลบเขาก็จะเขียนเครื่องหมายลบข้างหน้านะครับในกรณีที่เขาไม่บอกว่าเป็นบวกหรือลบนะครับ เราจะถือได้ว่าข้อนี้อาจารย์ถือว่าเป็นประจุบวกแล้วกันนะครับ เพราะจริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้เขาถามขนาดของแรงนะครับคือไม่จำเป็นต้องบอกทิศทางนะครับเพราะนั้นอาจจะไม่ต้องคิดเครื่องหมายบวกลบก็ได้เพราะว่าเครื่องหมายบวกลบจริงๆแล้วก็จะแค่บอกทิศทางเท่านั้นเองว่าเป็นแรงในแนวไหนนะครับแต่ขนาดของแรงใช้แค่ตัวเลขก็จะได้ค่าเดียวกันนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบแปดคูลอมป์ คราวนี้ถ้าน้องๆดูรูปเราจะเห็นว่ามันสมมาตร สมมาตรคือมันเหมือนกันเลยนะครับทั้งสี่จุด เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราสมมุติจุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นจุดที่เราต้องการจะดูนะครับ ขนาดของแรงที่กระทำต่อจุดจุด สมมุตินะครับ อาจารย์เลือกจุด จุดไหนดี เอาจุด D แล้วกัน จุด D นะครับ จุดนี้นะครับ ดูจุดนี้เป็นหลักนะครับ ดูจุดนี้เป็นหลัก ก็คือหาแรงที่จุดนี้นะครับ ก็คือหาแรงลัพธ์นั่นเอง ถ้าจะหาแรงที่จุดนี้นะครับ เราก็ต้องดูก่อนว่ามีแรงกี่แนวที่กระทำต่อจุดนี้นะครับ จริงๆมีกี่แนวครับ เห็นดูก็รู้แล้วเนาะว่ามีสามแนวนะครับ ก็คือ A กระทำกับ D B กระทำกับ D แล้วก็ C กระทำกับ D นะครับ เพราะฉะนั้นเขียนเวกเตอร์ได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ F นะครับที่ B มากระทำต่อ D นะครับ อาจารย์แทนด้วย F D B อันนี้ก็คือแรงนะครับที่ C กระทำกับ D นะครับ เรียกว่า F D C แล้วสุดท้ายก็คือแรงนี้นะครับ ซึ่งจะน้อยกว่าเพื่อนนะครับ เพราะมันไกล ก็คือแรงที่ A กระทำกับ D นะครับ ซึ่งอาจจะเรียกว่า F D A นะครับ เพราะนั้นถ้าเรารวมสามเวกเตอร์นี้นะครับ เราก็จะได้เวกเตอร์ลัพธ์ออกมานะครับ น้องๆเห็นอะไรไหมครับ อ่า เห็นอะไรไหม จริงๆนะ ถ้าอาจารย์วาดเวกเตอร์นี้ต่อกันนะครับ น้องๆจะเห็นเลยนะครับ ว่า F D B กับ F D C นะครับ ก็คือแรงที่เกิดจากสองประจุนี้นะครับ ต้องเท่ากัน ทำไมต้องเท่ากัน เพราะระยะห่างเท่าขนาดประจุเท่านะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเขียนเราจะได้แบบนี้ ถ้าเราเอา F D C ข้างบนนะครับ มาต่อหัวต่อหางนะครับ ในลักษณะการรวมเวกเตอร์ เราจะได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วพอต่อกับ ดี เอ นะครับ ซึ่งเป็นมุม สี่สิบห้า องศาอยู่แล้วใช่ไหมครับ เทียบกับแกนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น F D A แรงลัพธ์ก็คือเส้นนี้นั่นเองนะครับ ก็คือเอาเวกเตอร์นี้บวกกับเวกเตอร์นี้ แล้วก็บวกกับเวกเตอร์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาขนาดของแรงแต่ละจุดออกมาก่อนนะครับ ก็คือหาแรงตัวเล็กทั้งสามตัวนี้แล้วก็มารวมกันให้ได้ซิกมา F ก็คือคำตอบของข้อนี้นะครับ